สวัสดีวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แนวทางฮานอยมัดรวมเด้อท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชมสำหรับ นอยมัดรวมเมื่อวานนี้ เข้าคู่เดียวเด้อค่ะเด้อเด่นเน้นเจาะวิ่งรูดบอมาท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูดบอมาเนาะค่ะเนาะ พิเศษปกติ วี ไอ พี บอมาท่านผู้ชม เหล็กเด่นหลุดท่านผู้ชม เขาวินเจ็ดหกเด้อค่ะเด้อเขาวินหกเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดโตกลับท่านผู้ชม รอบฮานอยปกติเนาะค่ะเนาะ เอาเมื่อวานนี้ท่านใดถือดีใจนำเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชม กันต่อเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาท่านผู้ชม ท่านใดบ่ท่านเห็นลาวพัฒนาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาแอดมินว่างให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเด้อค่ะเด้อเอา อีพออีแม่ท่านใดบ่ท่านเห็นลาวพัฒนา แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนา วันนี้นะคะวิ่งตัวเดียว สิบสี่กุมภาหกสิบเจ็ดท่านผู้ชมวิ่งรูดห้าตัวเดียวนะคะ อีพออีแม่ท่านใดบ่ท่านเห็นลาวพัฒนาท่านผู้ชม ถ้าลาวพัฒนามันเป็นคือจังข้องเก่าเนาะค่ะเนาะคือจังหวัดวันที่สิบสองที่ผ่านมาท่านผู้ชมถ้ามันเป็นคือจังข้องเก่าเนาะค่ะเนาะ วิ่งหารูดหา แลนหันหันนะคะเด้อสายวิ่งสายลูด ถ้ามันเป็นคือจังข้องเก่า โตนี่เด้อท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นคือจัง เจ็ดสองงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ หาเจ็ดตัวเดียวเด้อท่านผู้ชมแอดมินเน้น ให้เอาเมดทุกคู่ในนี้เด้อค่ะเด้อสำคัญเมดทุกคู่ท่านผู้ชม กันพลาดเนาะค่ะเนาะกันพลาดท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นคือจังข้องเก่ากับคู่นี่ล่ะท่านผู้ชมคู่เดียว เน้นๆ อย่าจอบอย่าซ่อมเด้อท่านผู้ชมลาวพัฒนา ลงไว้จักหาจักสิบเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชม แนวทางฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับลาวพัฒนานั่นเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่ง ที่ว่าปรับใหม่เนี่ยท่านผู้ชม เข้ามาสี่งวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อ ล่าสุดก็คือสี่งวดติดเฮ็ดย้อนหลังเนาะค่ะเนาะเอามาว่างก็คืองวดวันที่สิบสอง ที่ว่าแนวทางแอดมินมันหลุดไป สามงวดติดนั่นล่ะท่านผู้ชมก็มาปรับใหม่เพิ่มแต้มหนึ่ง เข้ามาสี่งวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อถ้าเขางวดนี้ ก็เป็นงวดที่ห้าเด้อท่านผู้ชม อ่ามี เอฟ ซี เพิ่นกระถามเนาะค่ะเนาะว่าเขาตั้งสี่งวดแล้วเป็นหยังพึ่งมาว่าง ก็คือว่ากะพึ่ง เฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อกะพึ่ง กลับไปเบิ่งมือ แม่ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกแอดมินงวดวันที่ ที่เจ็ดหรือที่เก้านี่ล่ะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยกลับไปเฮ็ดเบิ่งว่า คุณแม่บอก ให้บวกเพิ่มแต้มหนึ่ง ก็กว่าสิรู้ส่วนสิเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะก็กว่าสิมาว่างเนาะท่านผู้ชม ก็เลย พึ่งว่างวันที่สิบสองเนาะค่ะเนาะพึ่งว่างวันที่สิบสองก็เป็นงวดที่สี่ถ้ามื้อนี้ เข้าก็เป็นงวดที่ห้าติดเด้อค่ะเด้องวดที่ห้าติดถ้ามื้อนี้หลุดเลขวิ่งก็ต้องหยุดปรับสูตรใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับเลขวิ่งท่านผู้ชม แอดมินถึงได้บอกว่าอย่าจอบอย่าซ่อมท่านผู้ชม ให้ลงไว้จักหาจักสิบนะคะเนาะ บางคนจอบซ่อมจนเลขหลุดท่านผู้ชม เอามารับชมแนวทางกันเลยนะคะเนาะสำหรับลาวพัฒนากะได้ว่างไปแล้วท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วนะคะเนาะมื้อนี้ภาวนาขอให้เดินต่อท่านผู้ชมคลิปนี้ฮานอยมัดรวมนะคะเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ฮานอยมัดรวมแอดมินกันหลาย คือกันเนาะค่ะเนาะ หลายท่านที่เพิ่นรอ ฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เลขเด่นวิ่งรูดบ่มาเด้อค่ะเด้อเข้าไปในคูวิน บ่แม่นหยุดหลายมือโพดบ่ท่านผู้ชม อ่าเลขเด่นวิ่งรูด ก็เลยหลงทาง กลับมาบ่ทันฮอดเอามื้อนี้มาลุ้นกันต่อนะคะเนาะเด่นวิ่งรูดห้ามพลาด นะคะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะแอดมินสวัสดี วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อ เด่น หนึ่งสองเจ็ด แปด สาม สี่นะคะเลขเด่นจับวินนะคะเด่นหนึ่งและสอง วิ่งสองรูดสองนะคะ ฮานอยมัดรวมเด่นวิ่งรูดอย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินนะคะหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองเจ็ด สองแปด สองสาม สองสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่และสามสี่นะคะ ฮานอยมัดร่วม สิบห้าคู่วินบนล่างเด้อท่านผู้ชม บนล่างไปกลับไม่ขาดทุนนะคะ อ่าท่านผู้ชมหากท่านใดที่ได้แล้วหยุดเด้อค่ะเด้อถ้าเลขเข้าแล้วคือหยุดเด้อท่านผู้ชมบอกเกี่ยวกับรอบเฉพาะกิจเด้อท่านผู้ชมรอบเฉพาะกิจลงได้แต่ว่าถ้ามารอบเฉพาะกิจแล้วพิเศษ ปกติ วี ไอ พี เลขตารางนี่ไปได้เด้อค่ะเด้อไปได้ท่านผู้ชม แต่ว่าถ้า พิเศษปกติ วี ไอ พี เข้าแล้ว ได้แล้วคือหยุดนะคะ เฉพาะสามรอบนี่เด้อท่านผู้ชมพิเศษปกติ วี ไอ พี แอดมินหนูน้อยเน้นแต่ว่ารอบเฉพาะกิจ ถึงแนวทางตัวเลขจะเข้า ไปต่อพิเศษปกติ วี ไอ พี ได้เลยนะคะก็คืออย่างเช่นเมื่อวานนั่นละท่านผู้ชม เฉพาะกิจมา ถึงจะมาหรือไม่มาก็ไม่เกี่ยวกับ พิเศษปกติ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อไปได้นะคะ หากท่านใดมีหม่องแท่งรอบเฉพาะกิจเด้อท่านผู้ชมลงได้เลยนะคะเพราะว่า ตารางนี่ท่านผู้ชมฮานอยตารางเนี่ยมัดรวมสัมพันธ์กันกับรอบเฉพาะกิจเฉพาะกิจช่วงนี้มาบ่อยมากเด้อค่ะเด้อเว็บแอดมินหน่อยบ่มีรอบเฉพาะกิจท่านผู้ชมรอบเฉพาะกิจหาแท่งยากมากช่วงนี้ท่านผู้ชม อ่ะต่อมาหกคู่เด่นเน้นเจาะ เด้อค่ะเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ หนึ่งสอง สองเจ็ด สองแปด สองสาม สองสี่ และ แปดสาม นะคะ อีพอยแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ สำหรับเด่นวิ่งรูดมื้อนี้บ่น่าพลาดเด้อท่านผู้ชม เด่นหนึ่งและสองวิ่งสองรูดสอง หากท่านใดที่เป็นสายวิ่งวิ่งหันหันเด้อค่ะเด้อวิ่งสองรูดสองเน้น พิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ ถ้าจะไปต่อความเสี่ยงมันก็หลายเนาะค่ะเนาะถ้าแนวทางตัวเลขเข้าแล้วหยุดดีที่สุดเด้อค่ะเด้อ บางมือก็มารอบเดียวท่านผู้ชมบางมือก็มาสองรอบ บางมือก็มาสามรอบมือใดมาสองสามรอบนี่ก็โชคดีไปเนาะค่ะเนาะถ้ามือใดบ่มา ระวังขาดทุนเด้อท่านผู้ชมถ้าได้แล้วก็คือหยุดถ้าแนวทางตัวเลขยังบ่ทันเข้าก็สามารถไปต่อได้แต่ว่าอย่าลืม เอาทุนคืน นำเด้อค่ะเด้อ คิด บวกลบคูณหารดีๆก่อนจะตัดสินใจลงทุน ถ้าแนวทางตัวเลขเขา เฮาจังสิบ่ขาดทุนนะคะเนาะเอาอีพอยแม่แคปหน้าจอ ต่อมาจะเป็นชุดสามตัวนะคะเด้อสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมชุดสามตัว สำหรับคุณพ่อคุณแม่ ที่เพิ่นมักเท่านั้นเด้อค่ะเด้อสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะเอาถ่ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชมท่านใดจะสั่ง ยาสีฟันกาแฟศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ หากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะแอดมินน้อยมียาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นช่วยลดอาการเสียวฟันอาการอักเสบของเหงือกและฟันนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะกาแฟก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีเขาชะงมและโมโนนะคะเขาชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะโมโน ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจค่ะโทรสั่งที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้โชคให้หมานทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ